เคยกินบ่ขัวหนูอะ
ไม่เคย คืออะไรอะคุณ
บ่รู้จักว่ะ ลงไหนลงไหนลงนี่ลงนี่ครับให้เลือกเอา ของเยอะๆทั้งนั้น
ตามเบอร์สามแล้วแต่เลย
ไม่เพื่อนเบอร์ 3ไงครับเบอร์3เพื่อนติดตามเบอร์3ไม่ใช่เบอร์1ไงแล้วเพื่อนจะลงไหนเนี่ย
แล้วแต่เลย
เอาเป็นตรงนี้แล้วกัน
เนี่ยเขาติดตามละ
เอาเหรอ
โดนโดนเลยเขาติดตามละโดนเลย
ไม่เอาเลยเสียเอาให้ ตรงดิ
เออเอามา ด่านนี้ไม่เคยเล่น
วันนี้กินข้าวกับอะไรบ้าง
โอ้โห เยอะเยอะเบอร์เกอร์
อ้วนไหมเนี่ย ฮะ
ไม่อ้วน
เบอร์เกอร์ไม่อ้วนเหรอ
กินแค่ครั้งเดียวไม่ได้กินบ่อยซะหน่อยไม่อ้วนหรอกแต่เบอร์เกอร์จริงๆมันอ้วนแต่กินแค่วันเดียวเอง
ทำไมเบอร์เกอร์อ้วนมันเป็นไร ไขมันเยอะเหรอ
เออเขาเรียกว่าอะไรวะอาหารฟาสต์ฟู้ด
ไขมันไงไม่ใช่เหรอ
อาหาร อืม ประมาณนั้นแหละ
คาร์โบไฮเดรตเลยเหรอ
I think so.
กระเป๋าสามไหม
มีรอ
เอาปะล่ะ
ไม่เอาเอาไปเถอะ
เอา <laughs> เอาสองครั้ง
อย่าหา
เอาสองครั้งก็เป็นไอ อันนี้หกเดกระเป๋าหกเด ป้า มาเอาเร็ว เล่นเล่นมีคอมไหมเล่นคอมด้วยกันไหม
ไม่มีคอมมา
PUBG คอมเล่นด้วยกันไหม
ตรงไหน ตรงไหน
อ้าวชิบหาย นึกว่าบอทคนนี่ว่ะ บอทยิงคน รอเพื่อนดีกว่า
รอก่อน อยากบวกด้วย
ใจเย็นๆมันเมืองใหญ่ตรงเนี้ย
อยู่บ้านไหนอะ mark ดิ mark มา
อยู่กับหนูนี่แหละ ไม่มียา ไปหาของก่อนดีกว่า
มันเดือดกันจังวะ
มันเมืองใหญ่นะนั่นน่ะ เพิ่งไปเด้อ
อืม
แหลกไหมเนี่ย
นี่แหละ
อ๋อมันอยู่ในเมืองมันอยู่ในเมือง
มีกระสุนเขียวอยู่นะ
ปล่อยมันย้ายกันก่อน
มีกระสุนเขียวและปืนเขียวอยู่เนี่ย
ขอแค่กระสุนได้ไหมกับยา
เนี่ยอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยกับบ่มาให้ได้เพิ่นก็ได้
บ้านเล็กบ้านเล็ก
บ้านจังได
Marked a location.
เออ
Watch out!
แต่ยายังเดี๋ยวเอา ยาบ้านนี้มีไว้ บ้านหลังใหญ่มี
First Aid ยังไม่มีเลยเนี่ยมีสองอันมีแล้ว
ยา นี่กระสุน
แต่ว่ายาน้ำไม่มี
นี่ไงยาน้ำนี่ไงบ้านหลังนี้ไงสองอันเลย เฮ้ยกระโดดผิด
อยู่ใส่วะ
ชั้นบนชั้นบน
ไม่มีสักอันนะ
นี่
เอาหันเจ้าขึ้นมาเรา
ดูดี
คอยสิเลี้ยงหมูกระทะเลยเด้อ เอาแม่ หันมาบ่เห็นเอายาน้ำให้ข่อยสองอันเด้อ
ๆมีศพตาย
มาดูไม่ได้โกหกจริงไม่มี
มันไม่รู้ละ
<laughs> ทำไม
ยังไม่ได้หยิบเลยนะ
โอ้ยเบิ่งกระเป๋าเจ้าของก่อนเนี่ย ยาน้ำ
ก็มีแค่หนึ่งอันนี่ไงยาน้ำ
เออน่าจะเอาไปนั่นแหละอ๋ออยู่ข้างใต้เหรอ
เออ
ผมไม่บอกนึกว่าอยู่บน
พร้อมยังเนี่ยอยากบวกแล้วเนี่ย
อยากบวกแล้วใช่ไหม เบิ่งปืนเขาเจ้ากันนะเพิ่นก็แห้งเฮาก็แห้งคือกัน เออดีพี่ไปหนึ่ง ไปสอง อู้เปียบโคตรโคตร บ่ตายเสย
ยิงใครวะ มีใครมามา
Enemies ahead!
โอ้ไกลชิบหายเลย
โอ้ยเก็บเสียงบ่ใส่มันแล้วล่ะ
นี่กระสุนเขียวเต็มเลยบ้านข้างในเนี่ย
แบบว่าสิอยากบวกแต่มันยังมาฟาร์มอีกอยู่เนาะ โอ้
ก็บวกไปด้วยฟาร์มไปด้วยไงงั้นของก็ไม่มีดิ
<laughs> เหรอ โอเคขอโทษผมผิดเอง ยิงบนบอร์ดให้หน่อยเด้เดี๋ยวจะโชว์ใส่หัวมันสักหน่อย เอาจะไปอยู่ทำไมตรงนั้นเดี๋ยวมันยิงฟรีเลยนั่นน่ะอย่าโดนยิงนั่นน่ะถอยมาหน่อย
มันอยู่ไหนยังไม่รู้
โดนซะเนาะโดนซะเนาะ ยิงเหมือนยิงสามชาน่ะยิงปัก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 อย่างเงี้ย ช้าๆเฮ้ยระวังโดนยิงข้างบนนะ
เดี๋ยวได้ มันอยู่ไหน
อยู่นี่ไง
เออเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
Enemies ahead!
ระวังระวัง
Marked a location.
โอ้
กูว่าแล้วไง
เอ้ามี เมื่อกี้มันอยู่ใต้ล่างนะ
เอ้ยกูว่าแล้วตัว
ก็หลบมัน
บอกว่าขาดคำกูตัว
นี่เข้ามา เข้ามาเข้ามาเข้ามาหิมมา
ตัวข้างบนล็อกผมอยู่ กูว่าแล้วเพื่อนกูไปหมดแล้ว ใจเย็นเพื่อน หาเรื่องให้กูอยู่แล้ว
เบอร์สองเบอร์สองมาช่วยมาเบอร์สอง
ใจเย็นใจเย็นนะ
เบอร์สองกับเบอร์สาม
เล่น safe safe ไว้เขาช่วยอยู่แล้วเขาช่วยข้างบน เล่น safe เลย เอ้าเรียบร้อยอีกแล้ว ชุบก่อนครับชุบก่อนค่อยเล่นครับชุบก่อนดีกว่า
ไปไหน
เดี๋ยวผมดูให้
นายได้ยินเบอร์อื่นด้วยเหรอเบอร์อื่นทำไมเราไม่ได้ยินเลยวะ
ไม่ผมไม่ได้ยินแต่ผมบอกเขาเฉย
มันอยู่ไหนวะ
9 8 7 6นับกำลังจะนับ1 2โอ้โห1 2อุ้ยอุ้ยเกือบถึงหัวกู น็อกไปหนึ่งครับซ้ำได้ไหมซ้ำแม่งออกเลย
มันอยู่ไหนกันวะ ยังไม่เจอเลย
หายังเสียงชื่อเพื่อนวะ ไหนวะ โอ้โหไม่เจอ มันอันนี้แล้วอ่ะเพื่อนไม่ได้บอก มันอ้อม ไปแล้วอ่ะ
Enemies ahead!
ตัวทีครับมันอ้อมมาแล้วอ่ะ เพื่อนไม่ได้บอกเลยอันนี้
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วตรงนี้ได้แล้ว วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย เพื่อนไม่ได้บอกว่าอ้อมมาแล้วไม่เป็นไร ลองอีกครั้ง เข้าในบ้านนะจ๊ะตัวเธอ
บ้านไหน
นี่ไงข้างหน้านี่ไงรออะไรครับ
หลายบ้านเลยเพื่อน
สวยครับ อย่าขึ้นไปข้างบนดิเดี๋ยวโดนยิงหัวอีก
ปิดประตูเฉย
<laughs> ดื้อจังวะ ข้างหลังไม่มีแล้วใช่ไหม
ไหนวะมันอยู่ตรงไหน
นั่นไง
Watch out!
ลงมาข้างล่างแล้ว
สวยครับ
Watch out!
สวยครับชิบหายแล้ว
Watch out! Marked a location.
ผมช่วยอะไรเพื่อนไม่ได้เลย ผมบอกเลยผมช่วยอะไรเพื่อนไม่ได้
ด่านนี้มันหายากจังวะ
Enemies ahead!
ใช่ครับ
โอ้ย จีระเบิด
เดี๋ยวผมจะดูให้
Thank you. Enemies ahead!
ใช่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  เจ็บหนักแล้วครับตรงบ้านเจ็บโคตรโคตรเลย แต่ไม่น็อก
บ้าน อะไรบ้านระแวงไปหมดแล้วน่ะ
นี่ไง
Enemies ahead!
เอาตรงนั้นก่อนเอาตรงนั้นให้ได้ก่อนตรงผมปล่อยผม
มันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว มันออกมาจากบ้านละ
เอาตรงนั้นก่อนเพื่อนเอาตรงนั้นกันก่อน มันจะเดือดอะไรขนาดนี้
เดี๋ยว
เบอร์3เอาตรงนั้นก่อนเลยนะ
กูยังไม่ได้ฆ่าใครเลย
ช่วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะรอตรงนี้เอง
มันเดินออกมาแล้วอะ
ผมจะ มึงอย่ายิงประตูกูแตกนะเว้ยเพื่อน ผมรอมันโผล่อยู่ อุ้ยมันจะยัดใครวะนั่น
มันไม่อยู่อ่ะ มันหายไปไหนแล้วอ่ะ ยี่นี่มึงโปรปะเนี่ยหายไปไหนนะ
อุ้ย โอ้โหหลังกูแอ่นเลย โอ้โห ถ้ามันหายก็กลับมาหาหนูเถอะหนูคิดถึง <laughs> หนูเอาไปตายหนึ่งละ
อยู่ไหนมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
อยู่ตรง hotel เลยครับ
โอ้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 
โหดบ่มึงอะ
ไหนอะ
โอ้โหไม่ไหวครับผมไม่ไหวจริงๆครับเอาเลยครับเล่นเลยเล่นเลย ไม่ไหวแล้วครับเอาช่วยไม่ได้ด้วย มันเดือดเกิน เล่นเลยเล่นเลย
โอ้โหทำไมมันแม่นเกินไปปะ
<laughs> เล่นเลยเล่นเลยผมซ้ำออกตัวหนึ่งละ
ตาย
แล้วว่ามันใจเย็นใจเย็นเอาตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว ตายแล้วของนายช้าไปเปล่า ตาย
<laughs>
วันนี้คงไม่พร้อม
ไม่เป็นไรดีแล้วดีแล้ว โอ้โห ยิงผมตรงไหนวะดูดิ ตรงไหนวะ ซ้ำออกเลย หนึ่งสองยิง เรียบร้อยครับ รออยู่ละ แล้วตัวนี้ตัวเดียวยังได้ปะเนี่ย โอ้ คัก ตอนนี้